สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมเย็นวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับยามเย็นๆมาที่โคกหนองนามินิกันนะครับหลังจากที่ ขุดผ่านไปแล้ว สองสาม อาทิตย์ตามที่เห็นเลยนะครับสองอาทิตย์กว่าๆนะครับเริ่มลงปลาแล้วนะครับแล้วปลาตอนนี้ก็ กินอาหารแล้วให้อาหารเมื่อกี้นะครับวันนี้ผมได้สั่งนั่นแหละครับเห็นกล่องพัสดุมาไหมครับได้สั่งมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับจาก สวนเขาเลยนะครับเท่าที่เห็นดูหลายๆที่ตรงนี้น่าจะน่าจะถูกที่สุดในความคิดผมนะครับ ผมสั่งมานะครับเขาจะขายกันอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะครับผมสั่งมาสิบต้นห้าร้อยห้าสิบบาทส่ง ห้าร้อยห้าสิบบาทก็คือค่าจัดส่งนี่ห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยนะครับว่า ต้นมันจะใหญ่จะเล็กขนาดไหนกันนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันครับเดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงครับ ก็ได้เห็น คุณครูเอนะครับท่านได้ซื้อมะพร้าวน้ำหอมมาผมก็เลยถามท่านว่าซื้อจากไหนนะครับราคาเท่าไหร่ท่านก็ส่งเพจมาให้ดูผมก็เลยเข้าไปดูนะครับก็เลยไปถามข้อมูลเขานะครับก็โอเคครับต้นละห้าสิบบาทถือว่า ไม่แพงนะครับเพราะว่า เขาเป็นเจ้าของสวนนะครับก็เลยขายได้ในราคาที่ถูกนะครับนี่ครับ ลังนี้ จัดส่งห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งเคอรี่ครับ ส่งมานู่นเลยครับ สองสามวันน่าจะถึงโอ้โหมาแล้วครับ ดูกันเนี่ย นี่มะพร้าวครับไม่ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับสวยด้วยแล้วก็มีการแพ็คอย่างดีครับนี่ ครับ ดูกันหน่อยดูกันหน่อยหนึ่ง ใส่มาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูบรรจุภัณฑ์หน่อยครับว่าเป็นยังไง โอเคไหมนะฮะ เป็นบริษัทขนส่งเอกชนครับ เราไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ ต้นละห้าสิบบาทครับ แล้วก็ถ้าห้าต้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ <laughs> สามร้อยมั้งครับประมาณนั้นผมจำไม่ได้แล้วรายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอท่านก็ลองทักเข้าไปสอบถามดูแล้วกันนะครับสำหรับชื่อสวนนะครับประมาณนี้เลย นี่ครับ อย่างน้อยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่ต้องการหาซื้อมะพร้าวน้ำหอมในราคาที่ถูกแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของสวนด้วยนะครับในการที่จะไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาอะไร อ่ะลองดูกันต่อครับ อืม นี่ครับ เห็นไหมครับแพ็คมาอย่างดีเลยครับนี่ต้นก็ถือว่าโอ้ระดับเข่าเลยนะครับนี่ นี่ สูงระดับเข่าเลย ไม่ไม่น้อยนะครับต้นต้นใหญ่เลย สอง สาม สี่เล็กใหญ่ผสมกันครับไม่ได้ว่ากัน ห้า นี่ครับ หก เจ็ด อันนี้คือกันกันความชื้นมันจะโดน รังนะครับมันจะได้ไม่ขาด แปด เก้า แล้วก็สิบเนี่ยครับ กระดาษอะไรเนี่ยวิธีการปลูกก็จะมีให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนำออกจากกล่องตั้งรดน้ำในที่ร่มประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับสองเตรียมหลุมครับก็มาประมาณว่า เราก็จะ เอาไว้ในที่ร่มก่อนครับรดทิ้งไว้ก่อนที่จะมีการปลูกประมาณนั้นแหละนะครับนี่ครับ สิบต้นครับในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ละท่าน เห็นว่าอย่างไรแต่สำหรับผมมองว่า ก็ถือว่าถูกนะครับต้นละห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ค่าจัดส่งก็แค่ห้าสิบบาทเองนะครับประมาณนี้เลย พาทุกคนได้มาดูกันครับมันมันถือว่ามันโอเคนะครับ ดูใกล้ๆกันอีกทีครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านบ้านแพ้วครับ เจ้าของสวนซื้อจากเจ้าของสวนโดยตรงมันก็เลยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เยอะพอสมควรนะครับบางที่เขาอาจจะซื้อกันต้นละร้อยกว่าบาทเลยนะครับช่วงนั้นเห็นอู้มะพร้าวอะไรจะแพงจังโดยเฉพาะในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นแบบ การปลูกต้นฤดูฝนใหม่ๆครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของโควิด สิบเก้า และอาจจะขนส่งลำบากหน่อยครับก็เลยเนี่ยครับ ก็เลยประกาศขายหน้าสวนเลยประมาณนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายละเอียดถ้าสนใจผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับเผื่อมีคนสนใจ สวัสดียามเย็นๆครับนำเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวเกษตรกรกันเขาจะได้หาซื้อต้นมะพร้าวในราคาที่ถูกๆครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ